โอเคแล้ว
อยู่นี่สองสามตัวก็ใหญ่อยู่
สวัสดีนะจ้าสวัสดีจ้า
โอ้ย
สวัสดีจ้า สาวบึงพาเพลินจ้า
พูด
มาหาปลาด้วยจ้าหน้ายายเต้า พี่ใหญ่จ้ะพี่ใหญ่หมุดพี่เคยใหญ่กำลังยกปลาจ้า เดี๋ยวพาไปเบิ่งใกล้ๆเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยวพาหมุนปลาค่ะ แป๊บหนึ่งเด้อจ้า โอ้ มีแต่หญ้า สูบน้ำแบบหลายเลย เบิดคืนเลยแม่นบ่ เจ๊เต้าหวัดดีจ้าดูนี่ ก็สาวบึงพาเพลินดู
เออหวัดดีจ้าสาวหวึงพาเพลินหวัดดีจ้า
หวัดดีจ้า
เออมาหาปลา
หาปลาบ่
โอ้เป็นว่าน้ำกันละบาด
เอาไอ้ไอ้จน สวัสดีครับแม่
จ้า FC จ้า
FC ใช่ไหมยังไม่ได้ลงเลยทำไม FC แล้วล่ะ
บอกไว้ตัว
โอเค
เออ
ปลาคอใหญ่เอาไปไว้แล้ว
ปลาคอใหญ่เดี๋ยวถ่ายเบิ่งไม้เด้อจ้าปลาคอใหญ่เอาไว้แล้ว เพราะว่าคนถ่ายกล้องมันมาบ่ทันจ้า
ตื่นสวย
ตื่นสวย
ถามว่ากินต้มมันเอาโลด
จ้า
ท่านจะปลาขี้เดือดก็ปลาซิว
มันสิมีปลาโหลดบ่ฮะ
มันก็หมุนกับปลาคาเก